สวัสดีครับ ก็มี ผู้ติดตามคนหนึ่งนะครับ อยากจะให้ทำวิดีโอเกี่ยวข้องกับว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องทำงานกับคนที่เก่งสุดๆไปเลย กับอีกคนหนึ่งคือคนที่ห่วยสุดๆไปเลยเนี่ย เราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือมาคุยเล่นๆในมุมมองของผมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็เคยอยู่ในฐานะแบบนั้นมาทั้งสองฐานะแล้วนะครับ อ่ะเล่าก่อนเลยว่า เวลาที่เราเจอกับคนที่เขาเก่งสุดๆไปเลยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมก็เคยทำงานนี้เหมือนกัน เพราะว่าตอนช่วงที่ผมเป็น fellow ปีที่สอง หรือว่าเป็นนักศึกษาปริญญาเอกปีที่สองเนี่ยนะฮะ ก็ผมตัดสินใจว่าผมอยากจะทำงานทางด้านของพวกแลบต่างๆ พวกเซลล์ทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทดลองกับตัวเซลล์ ซึ่ง ผมไม่มีพื้นฐานอะไรมาก่อนเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นคือถ้าเป็นความรู้ทางด้านการแพทย์ทางด้านระบบเรื่องปอดการเดินหายทางเดินหายใจต่างๆเนี่ย ผมมั่นใจว่าต่อให้ผมไม่ใช่เก่งที่สุดนะ แต่ผมก็มีความรู้มากพอสมควรเมื่อเทียบกับคนทั่วไปก็ต้องเก่งกว่าเขาแน่ๆนะฮะ แล้วก็ในช่วงนั้นเวลามีคนไข้มาผมก็รู้สึกมีความมั่นใจในการดูแลรักษาทุกๆอย่างอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากอะไรแต่อย่างไรนะครับ แต่พอเข้าไปอยู่ในแลบเท่านั้นแหละนะฮะวันแรกผมเข้าไปแล้วก็เขามีประชุมแลบเนี่ยผมฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยเหมือนเด็กเหมือนเด็กอนุบาลไปฟังนักศึกษาปริญญาเอกพูดกันน่ะอย่างนั้นเลยนะครับไม่เข้าใจรู้สึกว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรกันเราไม่รู้เรื่องเขาพูดเรื่องเซลล์เรื่องสารที่อยู่ในเซลล์ไอ้ตัวนั้นทำตัวนี้ยีนตัวนี้ภูมิคุ้มกันมันอะไรอย่างเงี้ยเราเรียนมาทำไมเราไม่ได้เรียนลึกขนาดนั้นไอ้สิ่งที่เราเรียนมามันใช้ไม่ได้เลยเหรอนะครับตกใจขนาดนั้นนะนะฮะแล้วก็ principal investigator หรือหัวหน้าที่ทำงานวิจัยเนี่ยเขาก็ให้เราไปอยู่กับ คนหนึ่งซึ่งเป็นเป็นนักวิทยาศาสตร์ในที่อยู่ใน lab เนี่ยนะครับเขาก็ให้เราไปดูว่าเออเขาต้องทำยังไงบ้างให้เขาสอนเรานะครับเขาก็สอนเราแบบเฮ้ยทำไมเขาทำเร็วมากเลยไอ้นี่แป๊บๆเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้กระดาษมาใบหนึ่งซึ่งมันบอกวิธีว่าเออขั้นตอนในการทำการทดลองเนี่ยต้องทำอะไรบ้างให้ผมเรียนรู้นะครับซึ่งโดยคนทั่วไปที่มีพื้นฐานทางด้านการทำแลบหรือว่าเข้าใจเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยเขามาอ่านพวกเนี้ยเขาจะเออก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็ทำตามนั้นแต่ผมดูแล้วแบบ อ่าอย่างขั้นตอนหนึ่งบอกว่า ให้เราทำไพเปตเอาสารตัวนี้ไปใส่หลอดทดลองตัวนี้ นะฮะก็ดูฟังดูไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่พอทำจริงเออแล้วต้องใช้ไพเปตขนาดเท่าไหร่อ่ะมันมีขนาดแบบหนึ่งไมโครกรัมหนึ่งไมโครลิตรเออร้อยไมโครลิตรแล้วแล้วหลอดที่เราต้องไปใส่นี่ต้องหลอดเล็กหลอดใหญ่มันมีตั้งกี่ขนาดแล้วแล้วใส่ยังไงใส่กดแล้วมันหกหรือว่ายังไงมันไม่ได้บอกเป็นขั้นตอนละเอียดขนาดนั้นซึ่งสำหรับผมอ่ะผมเหมือนเด็กอนุบาลซึ่งเข้าไปอยู่ในโลกของเด็กปริญญาเอกซึ่งจะต้องรู้มากมายขนาดนั้นนะฮะ นั้น ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยต้องอาศัยการถ้อยทีถ้อยอาศัยกับเขาก็ต้องข้อแรกอย่าถ่วงแข้งถ่วงขาเขาก่อนนะครับเพราะว่าเขาก็มีงานของเขานะฮะผมต้องคอยสังเกตเลยจดจดเลยว่าเวลาที่เขาทำเนี่ยในในงานวิจัยเขาทำยังไงเราจดให้ละเอียดเราดู สังเกตเลยการสังเกตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการเรียนรู้นะครับ อะไรที่เราทำเนี่ยเราลองคิดว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเราเป็นเขาเราจะทำยังไง ผมแทบจะอัดวิดีโอเขาไว้เลยว่าเวลาเขาทำเขาทำยังไง แล้วมาดูว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับจำจดให้เรียบร้อยแล้วไปลองทำดูว่าเราทำแล้วมันติดตรงไหน ติดตรงไหนไปถามเขานะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าเขาว่าว่าอะไร แต่เราต้องเลือกเวลาที่เราถามคำถามเขาให้ถูกต้องซะก่อนนะครับ ทีนี้ คนเราเนี่ยมันไม่ได้เก่งไปได้ทุกอย่างหรอกครับถูกไหมฮะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเก่งทางด้านของพวกการทำแลบเรื่องของความเข้าใจอะไรที่ผมไม่เข้าใจเนี่ยแต่ผมก็เก่งทางด้านการแพทย์ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันถูกไหมฮะ ยังไงก็ตามในงานในงานวิจัยตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องอิงคำถามทางการแพทย์ไม่เช่นนั้นทำงานวิจัยทางด้านเซลล์ไปเรื่อยๆแล้วก็ตรวจโน่นตรวจนี่ไปเรื่อยๆเนี่ยเอาไปใช้จริงในทางทางคลินิกกับคนไข้ไม่ได้ แล้วงานวิจัยที่นี้เอามันต้องไปทำอะไรมันต้องไปทำให้มีประโยชน์กับคนไข้ถูกไหมครับทีนี้ก็ต้องอาศัยผมแล้วล่ะครับว่าเออเวลาที่มีโจทย์คนไข้เนี่ยเราฐานะฐานะที่เป็นหมอเนี่ยเราต้องการรู้อะไรเราต้องแก้แก้ไขปัญหาอะไรผมก็จะไปเล่าให้เขาฟังว่าเออในทางการแพทย์เนี่ยเราเจอปัญหาอย่างนี้นะเออแล้วเราต้องการเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราแก้ได้นะเหมือนเจ๋งมากเลยคุณมีวิธีอะไรไหมที่แก้ตรงนี้ได้ในการทดลองของคุณนะ ถูกไหมครับเราต้องเริ่มจากเราใจเย็นก่อนนะครับเราต้องเข้าหาเขาแล้วผมก็ต้องไปพูดให้เขาฟังในเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเขาอย่างในกรณีนี้ก็คือในงานของการวิจัยทางการแพทย์นะฮะว่าในทางการแพทย์เราสงสัยอะไรบ้างผมก็เล่าให้เขาฟังเป็นฉากๆแล้วเขาก็สนใจนะฮะแล้วเขาอยากจะทำให้งานวิจัยของเขามันมีระดับที่สูงขึ้นแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้จริงดังนั้นเราก็จึงถ้อยทีถ้อยอาศัยคือพอเราเปิดใจอย่างนี้เขาได้แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีประโยชน์กับเขาแล้วเราคุยกับเขาเรื่อยๆเนี่ย เราให้ความรู้เขาเรื่อยๆเนี่ยเขารู้สึกเฮ้ยไอ้นี่มันดีแล้วเราก็ต้องทำตัวเป็นเป็นคนให้ความรู้ที่ดีนะเขาถามเราเราก็ต้องตอบนะเขามาถามผมตลอดเวลาผมตอบเขาทุกอย่างเลยตอบให้แบบหมดเปลือกเลยเหมือนเหมือนสอนเขาแบบครบทุกเรื่องนะก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอ่าแล้วก็ พอมีเวลาว่างตอนนั้นเราก็บอกเออเฮ้ยไปกินข้าวกันไหมชวนไปกินข้าวหรือว่าเราไปไหนมาไหนแล้วก็เอาของมาให้เขาอะไรเงี้ยคือการทำแบบเนี้ย จะบอกว่าติดสินบนก็ก็ตรงๆนะครับก็คือการติดสินบนนั่นเองแต่ว่ามันเป็นการที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันคือทำให้เขารู้สึกว่าเวลาคนเราเนี่ย ได้ของอะไรเล็กๆน้อยๆมันเหมือนกับว่าเรามีความสำคัญขึ้นมานะครับเขาคิดถึงเรานะก็คล้ายๆกับการที่บอกว่าเออทำไม คนเราเวลาจะตัดสินใจเซ็นสัญญาใหญ่ๆหรือว่าประชุมอะไรที่มันเคร่งเครียดเนี่ยเขาต้องประชุมกันตอนกินข้าวนะครับอ่าทำไมต้องไปกินข้าวแล้วไปคุยธุรกิจกันตอนนั้นก็เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยคนมันจะลดบาเรียลดกาดทุกอย่างทุกอย่างลงหมดเลยเพราะว่า เฮ้ยเราอยู่บนโต๊ะกินข้าวเราคุยกันสบายๆเล่นๆเราไม่ต้องมีฉากกั้นอะไร มากมายนะครับแล้วก็การตัดสินใจแล้วพวกนี้มันจะดีขึ้นคุยได้เข้าถึงตัวเข้าถึงจิตใจมากขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันผมก็เอาอาหารเอาขนมไปให้เขาบอกว่าเนี่ยผมไป เที่ยวที่โน่นมาเอานี่มาอะไรเงี้ยเอาเอาของมาฝากอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องการแพทย์อะไรให้เขาฟังเขาก็สอนผมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนทำให้ผมสามารถเข้าใจอะไรได้ได้มากขึ้นแล้วก็เก่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วผมก็ไปเข้าหาเขาในเวลาที่ผมรู้ว่าเขาไม่ยุ่งนะครับถ้าเขายุ่งอยู่ผมก็โอ้โอ้ไม่เป็นไรยุ่งอยู่เราก็ไม่ยุ่งกับเขานะครับ ยกเว้นแต่ถ้าเออมันมีอะไรเร่งด่วนจริงๆเราก็ต้องปรึกษาเขาแล้วครับเรื่องพวกนี้เราก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการที่ทำให้เรายกระดับเราได้ด้วยนะครับหรือในกรณีที่ผมเป็นนิสิตแพทย์ก็เหมือนกันนะเพราะว่าตอนช่วงที่ผมเป็นนิสิตแพทย์อยู่เนี่ยก็แน่นอนอาจารย์ก็ต้องเก่งกว่าผมมหาศาลถูกไหมครับแล้วผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะก็มักจะเจอคำถามหลายๆอย่างซึ่งทำให้เด็กนักเรียนแพทย์หลายๆคนก็รู้สึก ท้อไปเหมือนกันก็คือเอาเรื่องนี้ทำไมคุณไม่รู้คุณไม่รู้แล้วทำไมคุณ ไม่ไปหาให้รู้ให้ได้คุณไม่รู้เรื่องนี้คุณจะดูแลคนไข้ได้ยังไงไม่เข้าใจยาตัวนี้ไม่เข้าใจโรคโรคนี้คุณจะดูแลคนไข้ได้อย่างไรนะครับแต่สำหรับในหัวนิสิตแพทย์ตอนนั้นก็คือคิดว่าเออว่ะเรื่องนั้นเราไม่เคยคิดถึงเลยอะ เราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้มันสำคัญนะ เราไม่เคยคิดเลยด้วยว่าเรื่องมันสำคัญเราอยู่เวรมาทั้งคืนเรารับเคสมากี่เคสเราก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือเราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ แต่ถ้าเราจะปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับเด็กมันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย มันก็ไม่ได้อะไรหนึ่งเราเราก็ไม่ได้เรียนรู้หรือว่าถ้าเด็กเป็นเป็นเด็กยุคใหม่เด็ก Gen Z เนี่ยเข้ามาเขาอาจารย์พูดอย่างนี้ได้นะเราก็จะเถียงอาจารย์ไปเลยอาจารย์ผมจะไปรู้ได้ไงผมอยู่เวรมาตั้งทั้งคืนเนี่ยจะให้ผมรู้ก็ไม่ได้หรอกสมัยอาจารย์อาจารย์ก็คงไม่รู้อยู่ดีนั่นแหละจะมาว่าผมได้ยังไงนะถ้าเป็นเด็กสมัยนี้คงเถียงแบบนี้หรือไม่ก็เขียนรายงานอาจารย์อะไรไปซึ่งจะทำให้มีปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ถูกไหมครับพอมีปัญหาปุ๊บคราวนี้ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีละอาจารย์เขาอาจจะแบบสอนบางอย่างไม่สอนบางอย่างอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มไม่ดีดังนั้นเราควรจะต้องคุยกับอาจารย์ให้ดีๆผมก็ตอนนั้นผมก็พูดเลยนะ ไปพูดกับอาจารย์แบบเป็นตัวต่อตัวเลยผมก็พูดว่าเอออาจารย์ครับผมขออภัยจริงๆที่เออเรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าผมก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันสำคัญจริงๆตอนนี้ถ้ามีเรื่องไหนที่มันสำคัญจริงๆอ่ะอาจารย์บอกผมได้เลยนะครับผมจะไปอ่านนะไม่ใช่ว่าผมไม่ตั้งใจอ่านอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันสำคัญนะครับคือเราคุยกับเขาไปตรงๆอาจารย์บางคนเนี่ยเขาเขาไม่รู้จริงๆว่าเด็กเออทำไมไม่รู้นะเขาคิดว่าเออมันควรต้องรู้แต่เขาในฐานะที่เป็นอาจารย์ผ่านมาเยอะเขามีความรู้อยู่แล้วนะครับเขาก็ลืมไปว่าเออความรู้สึกในช่วงที่เขาเป็นเด็กๆมันเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องเออให้เขารู้บ้างนะครับแล้วก็เป็นการบอกเป็นแล้วก็บอกเหมือนกับเราไปคุยเป็นงานส่วนตัวอย่างเงี้ยอาจารย์เขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันโดนกดดันจริงๆเขาอาจจะ เขาอาจจะอยากสอนนะครับแต่เขาไม่รู้ว่าเด็กไม่รู้อะไรนะครับเราก็ต้องอ่าคุยกันหน่อยนะครับหรือว่าบางทีก็ซื้อขนมไปให้อาจารย์บ้างอันนี้สินบนอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็อาจารย์มีตรงนี้อะไรเงี้ยหรือบางทีชวนคุยอะไรที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่เขาเก่งอ่าแน่นอนถูกไหมครับ ผมทำอะไรเก่งนะผมออกกำลังกายเก่งบางคนอาจารย์ไม่ออกกำลังกายนะผมวาดรูปได้อะผมเล่นดนตรีได้คุยอาจารย์เอ้ย เอ่ออาจารย์บ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยถ้าอาจารย์มีลูกก็คุยเรื่องลูกคุยเรื่องอะไรของอาจารย์ไปทำให้เขารู้สึกว่ามีการผ่อนคลายนะลดการ์ดความเป็นอาจารย์กับศิษย์ลงนะครับลดระยะห่างลงแล้วบางทีอาจารย์เขาก็คุยกับเราได้ดีขึ้นคนเรานะครับเวลาที่เราคุยกันได้สนุกสนาน ไม่อยู่ในวิชาชีพอะไรแล้วเนี่ย barrier หรือว่าการ์ดระหว่างคนเนี่ยมันหายไประยะห่างระหว่างคนมันหายไปแล้วเราจะคุยกันได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในการที่เจอคนที่เขาเก่งกว่ามากๆนะครับ อ่ะมาถึงกรณีคนที่ห่วยกว่ามากๆเห็นแล้วแบบปวดหัวรำคาญอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยอ่ะนะครับ คืนนี้เราต้องแบ่งเป็น สองสาม อย่างว่าคนที่เขาอยากเรียนรู้กับคนที่เขาไม่อยากเรียนรู้นะครับคนที่เขาไม่อยากเรียนรู้ ไม่รู้ตัวว่าผิดไม่รู้ตัวไม่ถูกพวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจครับผมทิ้งไปจากชีวิตเลยแล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันด้วยนะฮะเราต้องมาดูคนที่เขาห่วยแต่ว่า เขาเนี่ยมันบางคนเขาไม่รู้ตัวว่าเขาห่วยจริงๆไม่รู้ตัวเองไม่รู้อะไรนะครับเราก็ต้องชี้ให้เขารู้นะอย่างอย่างนักเรียนที่มาเรียนกับผมเนี่ยบางคนผมว่าเขาทำพลาดอยู่เรื่อยๆแล้วก็บางทีเขาโตขึ้นมาเป็นระดับ resident แล้วก็นิสิตแพทย์ของเขาอะ medical student ของเขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูกเขาก็โกรธนะ แต่สิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ถูกจริงนะฮะแต่เราจะไปหักหน้าเขาระหว่างที่เขาคุยกับทุกๆคนอยู่มันไม่ถูกนะครับมันจะยิ่งทำให้เขาไม่ดีเข้าไปใหญ่เราต้องเรียกเขามาคุยเป็นการส่วนตัวเฮ้ย ผมก็จะถามก่อนเลยว่าไอ้ปัญหาเนี่ยเฮ้ยคุณคิดว่ายังไง คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเออทำไมถึงทำแบบนั้นนะครับให้เขาเล่าเหตุผลของเขามาให้หมดก่อนผมไม่ด่าไม่ไม่ judge ไม่ไม่ตีตีความอะไรของเขาทั้งสิ้นผมจะบอกเออ แล้วผมก็จะถามต่อเนื่องไปว่าเออสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณว่า มีวิธีทำให้มันดีกว่านั้นหรือเปล่า นะ มีวิธีอะไรบ้างที่คุณคิดว่าทำแล้วมันดีกว่านั้นอ่ะมีไหมนะครับผมเขาก็จะเริ่มคิดแล้วถ้าเขาเริ่มคิดผมก็จะลองชี้เป้าแล้วเออไอสิ่งที่คุณทำตรงเนี้ยผมคิดว่า อืมถ้าคุณทำอีกแบบหนึ่งอ่ะผมว่ามันน่าจะถูกมากกว่านะในกรณีแบบนี้นะครับคุณคิดว่าเป็นยังไง เราต้องถามให้เขาแสดงความคิดเห็นก่อนเสมอว่าคุณคิดว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าถ้าผมไม่ให้โอกาสเขาแสดงความคิดเห็นเลยนะผมก็บอกว่าคุณผิดคุณต้องทำอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ได้อะไรอาจจะโกรธด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ได้รับการเรียนรู้และในอนาคตก็จะปิดกั้นห่วยก็จะห่วยอย่างนั้นต่อไปแล้วคนที่มีปัญหาก็ก็เราหรือว่าคนไข้แหละครับถูกไหมฮะ แล้วก็เราก็ต้องมาบอกเออเนี่ยให้เขาแสดงความคิดเห็นเราก็ให้เขาแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วก็ตรรกะอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ปรับเอ้ย เราว่าอันเนี้ยคุณทำแบบนี้ดีกว่าเราอย่าไปบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดนะครับคำคำนี้คนไม่ค่อยชอบฟังกัน นะเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ลองทำแบบนี้สิมันดีนะมันเจ๋งมันอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็นี่เหมือนกันเอาขนมมาล่อนะผมก็ซื้อช็อกโกแลตมาให้เฮ้ยยูทำงานหนักใช่ไหมกินไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วมาคุยกันอ่าอย่างนี้นะครับเด็กเขาก็จะฟังเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการทำให้เขารู้ว่าเขาไม่รู้ตรงไหนให้เขาคิดต่อว่าทำยังไงให้รู้ทำยังไงให้ดีขึ้นแล้วเราก็จะป้อนข้อมูลว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยคุณลองทำแล้วก็ลองไปอ่านเรื่องนี้ดูอาจจะเก่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นการทำงานกับคนที่เขาไม่เก่งหรือห่วยได้นะครับส่วนคนที่ห่วยแล้วไม่รู้ตัวเองว่าห่วยเราเตือนแล้วแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้อยากพัฒนาพูดอะไรไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาพวกนี้นะฮะก็อยู่ให้ห่างเขาไว้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในทีมของเรานะครับ อยู่ในทีมของเรา ผมก็มีคนที่เขาอยู่ในทีมเดียวกับผม แล้วผมต้องรับความห่วยของเขา ผมจะทำหน้าที่แทนเขาไปเลย โดยที่ผมไม่น้อยใจด้วยว่าคนคนนี้ทำงานไม่ได้เรื่องนะครับ บางคนจะบอกว่าเฮ้ยเราทำไมต้องมาแบกงานของเขาไว้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะมันต้องเป็นเราแล้วมันก็ได้ผลงานไปด้วยทำไมอ่ะผมไม่รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นครับผมรู้สึกว่า เราทำเพื่อตัวเราเองเราไม่ได้ทำเพื่อใครไม่ได้ทำเพื่อเขาไม่ได้อะไรสักอย่างคนเขาจะได้ผลก็ได้ผลไปถ้าเกิดว่าต่อไปเขาต้องไปทำของเขาเองเขาก็ทำไม่ได้นะครับผมได้พัฒนาตัวเองให้ทำงานเพิ่มหนักเป็นสองเท่าก็จะเร็วเป็นสองเท่าด้วยเช่นกันในอนาคตผมก็จะเก่งมากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นเรื่องของคนที่เขาห่วยไม่รู้ตัวเองไม่มีไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ปัญหาว่าอยู่ที่เขาปัญหาไม่ใช่ของผมผมก็จะทำของผมแล้วผมจะแบกรับหน้าที่ของเขาไว้ด้วยความเต็มใจแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะครับตรงนี้เป็นวิธีในการรับมือกับคนทั้งสองประเภททั้งเก่งมากๆแล้วก็แย่มากๆไปในตัวนะครับอันนี้เป็นวิธีส่วนตัวนะครับก็ลองไปปรับใช้กันนะครับท่านอาจจะใช้วิธีอื่นยังไงก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องยอมรับไว้ก่อนขั้นแรกพยายามลดการ์ดระหว่างตัวท่านกับคนอีกคนหนึ่งให้ได้ซะก่อนนะครับสร้างความสนิทสนมคุยเรื่องอื่นๆบ้างให้เขามีความผ่อนคลายนะครับให้เขาได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นอันนี้สำคัญมากอย่าไปว่าว่าเขาผิดนะครับและเวลาที่เราจะแนะนำอะไรสักอย่างเลือกมาแนะนำในเวลาส่วนตัวนะครับแยกไปอยู่ คู่สองคนเนี่ยอย่าไปพูดอะไรด่าอะไรในกลางที่ประชุมเด็ดขาดนะครับอย่าไปพูดในตอนที่มีคนเยอะๆเพราะว่าผมรู้ว่ามันอาจจะทำให้ท่านสะใจอะเวลาที่เราด่าใครได้สักคนน่ะในกลางที่ประชุมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ถูกนะครับมันจะสร้างผลเสียในอนาคตในระยะยาวมันไม่คุ้มกันนะครับท่านควรที่จะเรียกมาคุยต่อตัวแต่ถ้าท่านจะชม ชมต่อหน้าไปเลยนะครับชมไม่ใช่แบบไปงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มคุยกันที่หลังไปชมอย่างเงี้ยคือจริงๆนะถ้าท่านไปคุยกันแบบไปแอบชมกันข้างหลังแล้วมีบุคคลที่สามารถแอบได้ยินแล้วไปบอกคนนี้อันนั้นจะได้ผลดีมากจริงๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันใครจะไปเป็นบุคคลที่สามแล้วแอบไปคุยอ่ะมันหายากนะครับถ้าท่านจะชมดีที่สุดง่ายที่สุดชมต่อหน้าสาธารกำนันไปเลยนะครับมีคนอยู่ตรงนั้นเยอะๆใช่ไหมไอเด็กคนนี้มันเก่งไอจากก่อนมันห่วยแล้วมันไอตอนนี้มันดีขึ้นมามันเก่งเราชมมันเลย เฮ้ยเก่งมากเลยว่ะเนี่ยนะครับทำนี้ได้แป๊บเดียวเรียนรู้ได้ขนาดนี้เลยเฮ้ยเก่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็เคยทำแบบนี้แล้วก็เด็กที่อยู่กับผมก็เก่งขึ้นนะครับเคยทำหัตถการที่แบบโอ้ช้ามากมายใส่สอดท่ออะไรอู้เต่าจังอะไรเงี้ยเราอยากจะเอามาทำเองซะดีกว่าเราเลิกเราไม่อยากมาสอนมันแล้วช้าเราสอนเขาแบบเนี้ยเฮ้ยอยู่ไปพิจารณาทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วเขาทำเก่งขึ้นมาวันหนึ่งผมก็ชมก็เลยว่าเฮ้ยอยู่นี่เก่งมากนะเรา ได้ละโอเค แล้วพอเขามีกำลังใจอย่างเงี้ยเขาก็จะโอเคต่ออะไรก็เก่งขึ้นแล้วนะครับโอ้โอเควันนี้ก็คุยเล่นๆเท่านี้นะครับมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้แนะนำอะไรก็ ก็ให้คำแนะนำมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ